ดีด้วยครับผมใน JUMBOH GUITAR FIRE เอ้ยเล่นอะไรไปเรื่อย นี่แน่มือบอลอ่ะสวัสดีด้วยกันนะครับ อ่ะทักทายกันแบบว่าฮาๆกันไปนะครับสำหรับ JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับ ใครที่จะซื้อของกับ JUMBOH GUITAR FIRE เราก็จะไปรีวิวแบบนี้ทุกตัวเลยเลยกันนะครับอ่ะวันนี้เราจะมารีวิวเป็น BOSS ME สองห้า รีวิวด้วยนี่เลยครับกีตาร์ระดับเทพเลยครับนี่ให้ดูหน่อยนะครับ Suhr นี่เลยครับ Modern นะครับ Suhr Modern อ่า Pro เลยตัวนี้นะครับโอ้โหเรียกว่ามี ยี่สิบสี่ fret สวยงามมากๆนะครับนี่เลยครับกีตาร์ระดับนี้เราใช้ในการ set up นะครับเอฟเฟกนะครับอุ้ยขอบคุณไฟสวยๆจากพี่ชายด้วยนะครับ อันนี้น่าจะอยู่กับเราอีกนานเพราะมันสวยดีนะครับ <laughs> อ่ามาดูเลยนะครับว่าวันนี้เราต่ออะไรยังไงจากกีตาร์เนี่ยเข้าเอฟเฟกแล้วจากเอฟเฟกนี่ก็ไปเข้าหน้าตู้แอม Marshall นะครับหรือว่าหลายๆอย่างเนี่ยครับเรามีไว้เพียบพร้อมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเราก็มีไว้ให้ท่านเนี่ยนะครับได้สัมผัสกันได้ยินเสียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราได้ยินเสียงเจ้าพวกนี้เจ้าแตกแอมแตกหัวแอมระดับโลกนะครับซีวายก็ใช้นะโชหรือว่าจะเป็นอเล็กซิกอะไรกันต่างๆเนี่ยก็ใช้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ยินพวกนี้แล้วเราก็จำลองมาใส่ในนี้อ่าให้คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเชื่อมั่นได้เลยว่าซื้อของร้านเราเป็นระดับโลกเลยหรือระดับมืออาชีพนะครับเราไม่ได้คุยอย่างเดียวเราทำได้ด้วยนะเออนะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูมาดูกันว่าเราทำได้หรือเปล่าเสียงโซโล่ก่อนเลยอ่ะให้เสียงโซโล่ก่อนเลยนะอันนี้เป็นโซโล่เบาๆนะฮะ gain น้อยๆแต่ว่ามี delay นะเห็นไหมอ่าว่าเราทำได้จริงๆนะครับอ้าวโอเคมาเริ่มกันก่อนเลยครับเสียงแรกโอ้โหนะครับเสียง clean นะครับโอ้โหแจ๋วแจ๋วเลยนะครับอันดับที่สองนะครับเป็นเสียง clean chorus โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะครับอ่ะต่อมาเป็นเสียงแตกแตกแบบ rhythm เห็นไหม พอเงียบกริบก็เงียบกริบเลยไม่มีเสียงฟ้าเสียงอื้ออีอาไม่มีนี่แหละครับคือความเป็นมืออาชีพเพราะเวลาคุณนึกถึงว่าคุณเล่น stage ใหญ่บนเวทีระดับโลกนะครับแน่นอนครับผมมันจะมาอีทอาร์มันจะมาอูดอีทอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วแล้วกันนะครับมันต้องทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับอ่ะต่อมานะเป็นเสียงโซโล่นะครับ เห็นไหมอ่าต่อมาเป็นโซโล่ว่าไวๆหน่อย โอ้โหอลังการนี่แหละครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะเราตั้งให้เรียบร้อยอ่ะดูเลยนะครับเราเขาเรียกว่าให้ดูเลยว่ามันใช้งานได้หมดทุกปุ่มนี่เห็นไหมครับเราถ่ายให้ดูอ่ะปุ่มเนี่ยทุกอย่างเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมั่นใจได้เลยว่าซื้อของกับเราเนี่ยนะครับต้องใช้งานได้จริงๆแล้วมีรีวิวจริงๆแล้วมีตัวตนจริงเห็นหน้ากันจริงๆแบบนี้โอ้โหใน YouTube คุณเลื่อนไปดูในช่องของ JUMBOH GUITAR FIRE นะปืดมีคือโอ้โหเรียกว่าเป็นคือจะเกือบห้าร้อยพันคลิปแล้วมั้งนะครับนะในการรีวิวเอฟเฟกต์นะเพราะว่าเอฟเฟกต์แต่ตัวเราก็จะมารีวิวอยู่ในเนี่ย YouTube นี่คือเป็นคลังเอฟเฟกต์เลยเป็นคลังรีวิวเอฟเฟกต์เลยนะครับแล้วก็เลื่อนเข้าไปดูได้เลยอยากดูไหนยังไงดูวิธีการปรับดูวิธีการสอนปรับเดี๋ยวผมกำลังทำคอร์สสอนปรับอยู่ด้วยกันนะครับอ่ะแล้วที่สำคัญคือเราบอกให้รู้นิดนึง ของตัวนี้เข้าใหม่ทำไมเราถึงเปิดไว้เราเปิดไว้อย่างต่ำสี่ชั่วโมงครับแต่ละตัวนะครับสี่ชั่วโมงมากสุดสิบชั่วโมงเพราะว่าอะไรเราต้อง test ของว่ามันใช้งานได้จริงๆไม่มี hang ไม่มีรวนเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอาไปเล่นจริงๆมันจะต้องใช้งานได้จริงๆเนี่ยแหละครับเนี่ยคือร้านเรา ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมเป็นคนดีผมจะพูดทุกคลิปว่าผมเป็นคนดีเพราะว่าอะไรหนึ่งผมซื่อสัตย์กับลูกค้านี่แหละครับผมเปิดให้ดูเลยเห็นไหมครับผมซื่อสัตย์นะแล้วสองคือถ้าสมมติของมีรวนมี hang มันต้อง hang ตรงนี้แล้วถูกไหมครับการรีวิวจะไม่ราบรื่นถูกไหมครับอ่านะครับสามคือเรามีตัวตนจริงมีของจริงๆรีวิวให้เห็นกันแบบนี้คุณเชื่อใจได้เลยนะครับสี่คือเช็คเครดิตได้ทุกกลุ่มนะครับห้าคือมีรีวิวก็ในการส่งของการแพ็คของอย่างเงี้ยนะครับสมมติเราจะแพ็คของเนี่ยเรามีวิดีโอถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยโอ้โหแบบจะสุดไปไหนหกไปถึงร้านขนส่งเราวิดีโอให้ดูอีกโอ้โห สุดจริง เจ็ดไม่พอ คุณอยากได้คำชี้แนะคำชี้นำของไปถึงคุณคุณเช็คได้เลย แล้วคุณวิดีโอคอลมาได้เลยพี่ อันนี้ปัดยังไง อันนี้ปัดยังไง เราเสริมให้ตรงนั้นอีก โอ้โห เออ ซื้อโจรดีกว่าไหมเอ้ย ไม่ได้นะ โอ้โหยังซื้อพี่จัมโบ้ดินะครับ โอ้โห รีวิวกันขนาดนี้แล้วนะฮะ ให้เชื่อมั่นขนาดนี้แล้วนะครับไม่ต้องไปที่อื่นแล้วที่เนี่ยจบจริงครับพี่น้องนะ เห็นไหมแล้วเสียงเนี่ยบอกตรงว่าเราใช้กีตาร์ระดับเทพ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ กีตาร์ระดับเทพระดับแสน up นะครับตัวนี้นะครับมือหนึ่งเนี่ยแสนกว่าบาทนะครับไม่ต้องห่วงตัวนี้นี่เลย นะครับอันนี้เซอร์นะฮะไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ไอ้ในของปลอมนะครับนะของจริงนะฮะเออนะเรา เอามาฉายดูนี่ครับนะ อีกหนึ่งอย่างคือนี่ครับนี่ลูกค้าโอนเงินมาให้แล้ว นะเราไม่บอกจำนวนแล้วกัน แล้วเราให้ดูให้ดูนิดหนึ่งเราไม่บอกจำนวนนี่เห็นไหม เห็นเสียงสลิปไหมอ่ะเนี่ยสดๆแบบนี้อ่ะคุณคิดดูว่าเครดิตเราจะขนาดไหนนะครับเนี่ยคือโอ้โห ไม่อยากจะคุยแล้วแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราส่งของเนี่ยนะครับในเมืองพิษณุโลกเนี่ยนะครับนัดรับได้เลยต่างจังหวัดนะครับถ้าเลยกรุงเทพกับภาคเหนือไปเนี่ยนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับกรุงเทพกับภาคเหนือ หนึ่งถึงสอง วันนะครับอ่าประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะโอเคจัดไปแล้วล่ะนะครับน่าจะโอเคแล้วล่ะนะเพราะว่าโอ้เรารีวิวทุกคลิปแล้วอยากดูอะไรยังไงนะ search เข้าไปได้เลย Jumbo Guitar Fire นะพิมพ์ใน YouTube ก็ได้พิมพ์ใน Google ก็ได้พิมพ์ใน Facebook ก็ได้พิมพ์ใน ไลน์ ก็ได้โอ้โหขึ้นหมดทุกทางนะครับสี่ช่องทางนี้ขึ้นหมดเลยเดี๋ยวจะเล่น TikTok ด้วย <laughs> นะถ้ามีเวลาก็จะใส่ใน TikTok เข้าไปด้วยนะครับอ่ะ โอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ จัดไปครับ